ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Studio จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับทุกเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับการออกแบบรถยนต์เทคโนโลยี และสมรรถนะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแส และสร้างความฮือฮาในโลกของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า นี่คือ Deepal S ศูนย์ ห้า ใหม่ล่าสุด หากคุณกำลังมองหาดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยี ล้ำสมัย และประสบการณ์การขับขี่ไฟฟ้าที่ท้าทาย ผู้นำตลาดรถคันนี้ห้ามพลาด ก่อนจะไปดูรายละเอียดทั้งหมด อย่าลืมกดติดตามเปิดแจ้งเตือน และเข้าร่วมกับครอบครัวของเราที่ Auto Studio เริ่มกันที่ดีไซน์ของ Deepal S ศูนย์ ห้า SUV พลังงานไฟฟ้าที่ไม่ได้เป็นแค่รถธรรมดาแต่คือภาพสะท้อนของอนาคตรถยนต์ ตั้งแต่แรก เห็นสี Electric Sapphire Blue แบบเมทัลลิกสะท้อนแสงแดดสวยงามราวกับงานศิลปะตัวถังถูกออกแบบ ให้โค้งมนแต่ยังคงความดุดันโคมไฟหน้าเลดดีไซน์ ล้ำมือจับประตูแบบเรียบและล้ออัลลอยสุดเท่ทุกองค์ประกอบแสดงออกถึงแนวคิดอนาคตที่จับต้องได้ ใต้ความสวยงามนั้นคือขุมพลังที่น่าทึ่ง Deepal S ศูนย์ ห้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่สามารถส่งแรงบิด ได้ทันทีเมื่อเหยียบคันเร่งการเร่งจากจุดหยุดนิ่งให้ความรู้สึกทั้งนุ่มนวลและเร้าใจการควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำตัวรถมีความมั่นคงแม้ ใช้ความเร็วสูง และด้วยระยะทางวิ่งที่ไกลในแต่ละการชาร์จทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำหน้าของเทคโนโลยีคอนโซลหน้าดีไซน์มินิมอลติดตั้งหน้าจอดิจิทัล ขนาดใหญ่ พร้อมหน้าจอกลางลอยตัวที่ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทางระบบแอร์จนถึงความบันเทิงวัสดุภายในคุณภาพสูงเบาะหนังนุ่มสบาย พร้อมไฟตกแต่งเลดรอบห้องโดยสารเสริมบรรยากาศที่ทั้งทันสมัย และผ่อนคลายหลังคากระจกพาโนรา มาทำให้ภายในรู้สึกกว้างขวางและปลอดโปร่ง ระบบ Infotainment ของ Deepal S ศูนย์ ห้า ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว มีผู้ช่วย เอ ไอ อัจฉริยะสั่งการด้วยเสียง และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ระบบความปลอดภัย ก็ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกระบบเตือนจุดบอดและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ เบาะหลังให้ความสะดวกสบายไม่แพ้ด้านหน้าพื้นที่วางขากว้างมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และออปชั่นหน้าจอ หลังเบาะสำหรับความบันเทิงที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่ และสามารถพับเบาะลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกเหมาะกับการเดินทางทั้งแบบครอบครัว และไลฟ์สไตล์คนเมือง เรื่องการชาร์จก็ง่ายดายรองรับทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที และสำหรับผู้ใช้ทั่วไป สามารถเสียบชาร์จที่บ้านตอนกลางคืน และตื่นเช้ามาพร้อมรถที่พร้อมออกเดินทางแอปพลิเคชันของ Deepal ช่วยให้คุณเช็คสถานะแบตเตอรี่เปิดแอร์ล่วงหน้าหรือค้นหาสถานีชาร์จใกล้เคียงได้สะดวก แล้วใครเหมาะกับ Deepal S ศูนย์ ห้า คำตอบคือใครก็ตามที่มองหานวัตกรรมสมรรถนะ และความยั่งยืน โดยไม่ยอมลดทอน เรื่องดีไซน์ หรือความสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานในเมืองนักเดินทางช่วงสุดสัปดาห์หรือผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์น้ำมันเป็นไฟฟ้ารถคันนี้คือคำตอบ Deepal S ศูนย์ ห้า ไม่ได้มาแค่สู้กับ Tesla Model Y หรือ บี เอ ส สาม แต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการด้วยดีไซน์ ล้ำฟีเจอร์ ล้ำสมรรถนะยอดเยี่ยม และราคาที่เข้าถึงได้มันไม่ใช่แค่ Tesla Killer แต่มันคือก้าวต่อไปของโลก อี วี ขอบคุณที่รับชมการพรีเซนต์รถยนต์ Deepal S ศูนย์ ห้า กับเรา Auto Studio ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถเจ๋งๆ แบบนี้อีกเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าขับขี่อย่างปลอดภัยคิดล้ำ และไปให้สุดกับทุกเส้นทาง